สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai Living from U S A ค่ะ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ทะเลนะคะทุกคน วันนี้ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลนะคะ วันนี้เราจะล่องเรือเที่ยวทะเล แถวรอบๆกวมนะคะ ทุกคน นี่ ที่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนแป๊วที่นี่เขาเรียก Fish Eye นะคะ วันนี้จะพาทุกคนล่องเรือกับ Fish Eye นะคะ ไปเที่ยวรอบกวม ไปดูกันค่ะว่าเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันมั่ง เราก็จะให้ดู บริเวณรอบๆก่อนนะคะ มามามา นี่ก็จะเป็นทางเข้าตรงนี้ นี่ก็คือบริเวณทางเข้าเราจะไปลงเรือนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าลงเรือนะคะ ทุกคน ตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ซื้อตั๋ว อันนี้ แคนาดาฟรีคนละ ผู้ใหญ่สิบหกเหรียญ เด็กแปดเหรียญ แล้วก็เด็กน้อยฟรีนะคะ เด็กน้อยก็ประมาณสี่ถึงสิบเอ็ดปี ก็แปดเหรียญ นี่ อันนี้ที่ซื้อตั๋วนะคะ แต่ตอนนี้เขายังปิดอยู่เขายังไม่เปิด เพราะว่าเรามากันแต่เช้า และตรงนี้จะเป็นที่ลงเรือ นี่ จะให้ดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะว่า จะประมาณไหนนี่ อันนี้บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เราก็มาเช็คอินนะคะทุกคน นี่ นี่ก็คือด้านในที่เราเข้ามาเช็คอินตรง Fish Eye ก่อนนะคะ นี่ นี่คือบริเวณด้านใน ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังจะเช็คอินนะคะ ตอนนี้ข้างในก็จะเป็นร้านอาหารโอเค อันนี้ก็คือนางเอกของเรานะคะ วันนี้ลูกทัวร์ของเรา เรามาถ่ายรูปก่อนขึ้นเครื่องเออขึ้นขึ้นรถแล้วนะคะ นี่คือรถบัสของเรา นี่คือรถบัสของเราเราก็จะขึ้นไปเที่ยวกันแล้วนะคะ ไปเลยขึ้นรถบัสเลย sorry <laughs> ไป <laughs> Wow, nice bus here. Oh wow. Are you ready, Irene?
เอาทำเป็นท่าที่ tourist guide เร็ว
อ่าตอนนี้เราก็ขึ้นมาตรงรถบัสนะคะ Now
นี่เรือลำนี้มีแค่นี้เหรอ
we
มีแค่นี้เหรอ
สงสัย <laughs> เราเรา วี ไอ พี เรา special เรามีแค่นี้ private tour
ดีสิ
สนุกแน่ไง
Morning.
ตินตีน are you ready?
น้องยังเลย
โอ้ชอน are you ready? โอเค
Oh yeah. Candy have a chocolate.
โอเค ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะโฟกัสตอกตอกตอกโฟกัส อันนี้คือบรรยากาศบนรถทัวร์นะคะ บนรถบัสเราก็จะทัวร์ของเราก็จะเริ่มออกเดินทางแล้วค่ะ ไปลงเรือกันนะคะ ที่นี่ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางแล้วนะคะ สนุกสนานกันใหญ่ <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือแล้วค่ะ ลูกทัวร์ของเรามาถึงท่าเรือแล้ว อ่า ตรงนี้คือป้ายนะคะ เดี๋ยวให้ดูป้าย นี่ตรงนี้ท่าเรือป้าย ป้ายตรงท่าเรือ
John change his mind last minute.
อ่าเดี๋ยวเราก็จะเดินลงเรือกันไปเลย ตรงโน้นท่าเรือ ไป ลงเรือกันได้ ไป let's go John. Wow, I have fish already. Oh, plenty fish down there. โอ้ อืมเราก็จะขึ้นเรือกันแล้วนะคะ นี่เรือของเราที่ Hi, good morning. เรือหมาหมาก็จะไปเที่ยวด้วยกันกับเราเหรอเนี่ย
See, you under street twelve.
เออ ออกเดินทางแล้วนะคะตอนนี้ อ่า อาจจะมานั่งดูมา นี่ อันนี้คือหลานชายมาด้วย หลานชายสุดหล่อ ตอนนี้เราก็มุ่งสู่กลางทะเลแล้วค่ะทุกคน มาทางโน้นก็จะเป็น ฝั่งทางเกาะนะคะ นั่นคือกัปตันของเรา ฮัลโหล Hi กัปตันของเรานะคะโน่นดูเกาะสวยๆของเราสก่อนนี่คือ เกาะกวมอเมริกานะคะ สวยงามไหมคะนี่คือ บรรยากาศโดยรอบเรือของเราเพิ่งจะ เดินทางมุ่งสู่กลางทะเล นี่ ฝั่งทางนี้ ไป วันนี้เราก็จะออกเที่ยวกันนะคะ เต้นเต้น you want to come here? Come on. เป็นยังไง Hello ตินติน We go to see the dolphin today.
Together.
Yes. <laughs> Is here. Hi. Bye. Let's go. Bye bye bye. วันนี้เรามาล่องเรือกันที่เกาะกวมอเมริกาวู้ ว้าว Nice view today. บรรยากาศดีมาก Yeah, nice weather, nice view today. Wow. Oh, where Sean? How come he didn't come? เราก็มาถึงเกาะตรงนี้แล้วนะคะ So where the turtle? No turtle.
We are here for the dolphin. มา มาดู dolphin กัน ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ ขึ้นมาหน่อยสิคะ dolphin Go closer
Go closer.
Closer ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเลย
Jump, jump, higher, jump.
เออ dolphin ขึ้นมาหน่อยนะเว้ยโอ้ย no more dolphin เออ where dolphin ไอลี่ไอลี่ where dolphin where dolphin no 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 นี่ไง where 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 โอ้
There, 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 there.
ฝูงนี้เยอะเลย นี่ตรงนี้เยอะเลยโอ้ a lot of dolphin here.
Very nice your video.
โอ้ yeah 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 อันนี้ใกล้มากก็มาตรงใกล้เรือมากตรงนั้นดู โอ้ โอ้ nice ว้ายว้าว close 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 อ่ะนี่วิ่งตามเรือเลยตอนนี้อืมว้าว Here, wow, that's a lot of them here. Wow โน่นวิ่งตามเรือเลยโน่น nice โอ้สวยมาก สวยมาก สวยมาก โอ้ สวยมาก โน่นโอ้โน่นโน่น Hello dolphin Hi dolphin ไปไปเที่ยวด้วยกันเลยไป นี่โอ้อยู่ใต้ท้องเรือเลยไปไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ว้าวไปเลยไปเที่ยวด้วยกันเลย พี่ว่าพี่นับได้สิบตัว ว้าวนี่ยิ่งสวยเรียงหน้าไปเลย
นี่แม่กับลูกป่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนมากถ้าเนี่ยเขาจะเรียงหน้าไปเลยนะตรงเนี้ย ว้าว สวยมากสวยมากสวยมาก
Why, why,
อ่าหลับแล้วเหรอนะ
why did it slow?
อ่า I don't know.
But what we can see?
เดี๋ยว I don't know นู่นคนหลับก็หลับไปแล้วนู่นอ่า
What we can see here?
พาเรานำเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้าฝั่งกันแล้วนะมาค่ะมาอ่ะ
Welcome to Tonino's. Welcome to Guam. Come to my boat, Tonino's, and we can go dolphin watching and turtle watching, and we can enjoy a good day in Guam.
And you contact number, how they gonna find you?
How they,
If the tourist gonna be here, how they gonna find you guys?
oh, you can find me on Discovery Guam.
And uh, you have the phone number?
Discovery Guam, the phone number is six seven one, uh, nine six four, five four two three. We can go dolphin watching and turtle watching and fishing.
Oh, you do the fishing too?
Yeah, we do everything. We, we snorkeling, um, everything.
Oh yeah. So if they want to go snorkeling and fishing, so how much you can cost for a day?
Uh, you can charter the boat for uh, nine hundred, the whole boat, and you can have up to forty-five people.
Or if you want, it's like eighty to ninety dollars uh, a person,
Oh wow. So you guys you guys serve
give or take. Yeah, but I can I can send you to other boats because we have it's a big company.
Oh, so you guys serve food on the boat too or no?
Yeah. Do what?
You guys serving the lunch or food for?
Yes, on the other boats we serve uh, sushi, sashimi, beer, soda, and juice, and like cookies and crackers.
Oh wow.
Yeah. So and it's two hours, and it's it's uh, really fun.
Okay.
And then light fishing. You can fish for like little little uh, reef fish, small kind fish, like small ones.
Okay.
Very exciting, and um, we do it every day, seven days a week.
Oh, okay. Thank you for taking us for tour today.
Thank you for coming.
โอเค
Okay, here's your mic.
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็จะเข้าฝั่งแล้วนะคะทุกคน คนที่พูดตะกี้ก็เป็นเจ้าของเรือเขาพาเราเที่ยววันนี้ ถ้าใครสนใจมาเที่ยวที่กวมนะคะ มาเที่ยวได้เขาพานำเที่ยวตกปลาก็ได้อ่าดำน้ำก็ได้ หรือว่าจะไปดูdolphin หรืออะไรเงี้ยเขาจะพาเราไปเที่ยว เราก็จะขึ้นฝั่งกันแล้วนะคะทุกคนไป let's go. Thank you very much. Okay, bye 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 ไปตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับหัวฟู <laughs> ลมแรงมาก ตอนนี้เราก็จะเดินกำลังจะเดินไปขึ้นรถบัสกลับกันแล้วอ่ะนู่นแล้วเราก็จะไปอีก station หนึ่งนะคะ ไปดูอ่าลง submarine ไปดูปลากันนะคะ ปลาใต้น้ำกันไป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 เราจะไปต่อ ไปต่อไปต่อนะคะ ตอนนี้ ready next station อืมไปลูกทัวร์ของเรา
You come to Guam and come fish eye. You watch dolphins with my friend.
Okay. So if you want to come to Guam, come to see her at
Come to Guam and see Rachel.
Rachel at Fish Eye, right?
Yes.
Oh, okay.
Bye.
Bye. Bye ค่ะทุกคน My first time, you know, I stayed in Guam for ten years or more than ten years. That's my my first time to come here.
Oh wow.
I only drive past by.
Same.
<laughs>
I only started coming here when I started working here.
Oh yeah. <laughs> And then my friend, she gonna move to Las Vegas, so that's why we tour today. Yeah.
Oh, which one is the one? All of them stay in Las Vegas?
That no, no, she that one have the baby.
Mm,
Yeah. So that's why we tour today.
nice.
Uh-huh.
When does she leave?
Tomorrow.
Oh, that's fast.
<laughs> That's why we tour today. Uh-huh. <laughs> ไอริจัง happy
We gotta save uh, for the.
for lunch. Pretty soon we're gonna have lunch. ไอริจังไอริจัง have fun ฮะไอริ have fun ป่ะวันเนี้ยเขาก็มีคนมาเล่นน้ำนะคะทุกคนสโนเขาบอกว่าที่นี่ปลาเยอะมาก มีเต่า มีปลา เยอะมากตรงนั้นน่ะนู่นเราเดินจากนี้ไกลมาก Where the what's that?
I think, what is that? Looks like.
Oh my God, that's a big fish. หมายของเรามาถึงแล้วนะคะทุกคนนี่ แล้วเราจะพาทุกคนเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย ไปไปเราจะเข้าไปข้างใน กันว่าข้างใน เราก็จะเข้าลงลงไปข้างล่างตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่ตรง submarine ตรงนี้ เราจะลงไปดูข้างล่างไปดูปลากันว่ามีอะไรบ้างลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ เราก็จะลงกันไปเลยนะคะ ว่าข้างล่างมีอะไรมั่ง โอ้เริ่มมืดลงมาเริ่มมืดลงมาแล้ว
Fish eye is over twenty years old. twenty-five.
That long Tom?
Yeah, because I came here when I was in elementary school.
อ๋อ you came here before?
Yeah, long.
อ๋ออืม
And got stuck out.
เริ่มลงมาแล้ว เริ่มลงมาแล้ว อืม เริ่มจะ ลงมาใต้ทะเลแล้ว เราก็ลงมาสู่ใต้ท้องทะเลกันแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ นอนไปไปไปดูว่าเราจะเห็นปลาอะไรกันบ้าง ตอนนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้ว นี่เขาก็จะมีช่องให้เราดูปลาข้างนอกตรงนี้ มีปลา มี coral ว้าว there's a shark Tom Tom I saw shark over there. ว้าวปลาเยอะมากตรงนี้ ว้าว ตรงนี้คือผิวน้ำด้านนอกนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ด้านใน นี่คือบริเวณด้านในก็ก็จะมีช่องให้เราดูแบบนี้ จะมีช่องให้เราดูว่าเราจะดู ปลาอะไรหรือยังไง โอ้ ตรงนี้สวยจริงๆว้าวได้แบบอะไร shark นู่ปลาฉลาม ว้ายปลาฉลามนี่ตรงนี้ตรงนี้สวย อืม ตรงนี้ก็สวย โอ้ย นี่ ธรรมชาติบำบัดนะคะทุกคน นี่ สวยมากตรงนี้ โอ้ตรงนี้สวยมาก เคอโรสีขาว ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่เกาะกวมเมริกาค่ะทุกคนมาได้นะคะ
Oh, parrotfish.
โอ้ parrotfish อ๋อ parrotfish โอ้ว้า
Yeah, it's pretty red.
ว ให้ป้าถ่ายก่อนแป๊บนึงให้ป้าถ่ายก่อนแป๊บนึง
Butterfly fish. Butterfly.
See the rainbow one? That's a big one, rainbow runner, that one. This one, see the rainbow runner there, that's the one. Come to us already now.
Oh, nice.
Can you
Wow.
move, please? I'm gonna jump up.
Cannot.
Careful.
ทุกคนมาเที่ยวดูปลานะคะ วันนี้นู่นปลาข้างหลังเขาจะมีช่องหน้าต่างให้ดูนะคะ ทุกคนไปช่องนู้นช่องนู้นแล้วแต่เราจะดูช่องไหนเราลง อันนี้เขาจะมีเหมือนอุโมงค์พาลงมาเราลงมาข้างล่าง เราก็จะมาดูปลาตรงช่องนั้นช่องนี้แล้ว แล้วแต่เราจะดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆอุโมงค์ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนู่นปลาข้างหลังเยอะมาก นี่นะคะ ทุกคนนี่เราอยู่ใต้อุโมงค์นี่เขาจะมีบันไดให้เราเดินลงมาตรงนี้ ก็จะมีส่วนข้างล่าง ตรงช่องเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้เราดูปลาว่าเราจะดูปลา มีหลายปลา มีหลากหลายเลยค่ะทุกคน มี rainbow runner มีปลาสีสวยๆมีเยอะเลยแล้วเราจะดูเนาะ มีปลาฉลาม มีได้หลายปลา นี่ คนมาเยอะมาก อืม tourist นี่จะเป็นบริเวณรอบๆ ก็จะประมาณนี้ ลงมาข้างล่างไม่ร้อนนะคะทุกคนเย็น เพราะมันอยู่ใต้ผิวน้ำเนาะ มันก็จะทำตรงนี้ไม่ให้ร้อนมันจะเย็น คือบริเวณรอบๆนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นบันไดที่เราเดินลงมา up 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 นี่คือเบื่อใช่ไหม up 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 พูดพูดแรงๆ up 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 ดูชี้มือด้วย up up up
คนเดินขึ้น up up up
ทำมือทำมือด้วยนะทำมือด้วยนะ ทำมือด้วยนะไม่ไม่ทำทำมือด้วย she want to go already up up up
Go go
ไปกับพี่จอนเลยไปกับพี่จอนเลย up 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 แล้วน่ะ
Go where go?
ไปกับพี่จอนเลย up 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 นี่ก่อนโอ้สีสวยป้าตัวนี้ตาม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 ทางไหนวะมาเรียงนู่ว้าวสวยมากปลาตัวนี้ ดูว้าวโอ้โหมาถึงมาถึงเพื่อนกลัวเลย ว้าวตัวใหญ่มากตัวนั้น ว้าวตัวอย่างใหญ่ โอ้ดูดูมาเช็ดเขาเวดูปลาเล็กปลาน้อยกลัวดู ตัวนี้ตัวใหญ่มากปลาอะไรเนี่ย ว้าวตัวอย่างใหญ่เลย โอ้ตัวใหญ่มากดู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  นี่นะคะทุกคนมีเขาก็จะมีป้ายบอกเราว่าข้างล่างนี้มีปลาอะไรมั่งนี่ แล้วเขาก็จะมีตรงนี้ด้วย ว่ามีปลาสายพันธุ์อะไรมั่งให้เราดูตรงนี้นะคะ มี ปลาลงปลาไหลด้วยนี่ปลาไหลทะเลนะคะ ทุกคน นี่ปลาไหลทะเล เราก็จะให้ดูพอเป็นสังเขปนะคะ ทุกคน เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันแล้วไปกันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน เราก็จะถึงเวลากลับแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ทุกคน bye bye fish <laughs> ลาลาปลาก่อน bye bye ถึงเวลากลับแล้ว เราก็จะไป next station ว่าเราจะไปที่ไหนดีนะคะ ทุกคนไป ไปไปไปมีบันไดขึ้นตรงนี้ เป็นบันไดวนนี่ค่ะทุกคน เขาจะทำเป็นแบบนี้ให้เราลงไปดูข้างล่างที่เรา ลงไปตะกี้ นี่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนละ ก็จะมี ตัวให้นั่งแบบนี้ อ่ะคืออะไร
ไอ้แซนไพ
อ๋อ เขาน่าจะทำ coffee shop ไว้ข้างบนนี้เนาะ โอเค bye thank you to taking us ไปเราก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะกลับกันแล้ว bye ตอนนี้เรา have fun พอเป็นสังเขป <laughs> ตอนนี้เราก็จะกลับแล้ว Snorkeling ก็จะเดินลงไปตรงนี้ไปดูปลานะคะ อ๋อนั่นไง นี่ ลงไปดูปลาข้างล่างตรงนี้ ปลาเยอะมาก บรรยากาศโดยรอบวันนี้ บรรยากาศดีมาก ให้เราได้มาท่องเที่ยวนะคะ เย้ finally เราก็เดินมาถึงแล้ว เดินมาจนเหนื่อยเลย ดูเขานั่งกินข้าวในน้ำ น่าอร่อยมากเลย ดู วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ทุกคนที่กวม เขาก็จะมาเที่ยวทะเลกัน เที่ยวทะเล บาร์บีคิว นั่งกินข้าวตามสไตล์ local ที่นี่นะคะ ทุกคน นี่ เราก็มาถึงแล้วไปค่ะ ว่าเราจะขึ้นจากรถทัวร์จากรถบัสก็จะขึ้นเป็นรถตู้นะคะ ตอนนี้ จะพาเราไปไหนต่อกันนี่เนี่ย
ไปเนี่ย
อ๋อ โอ้โห
I think so.
ไป ออกจากทะเลก็ขึ้นรถตู้ เราก็จะไปกันต่อนะคะ ไปไปไป ไปค่ะทุกคนมาถึงแล้วเราก็จะเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคนไปกิน lunch กัน กินอาหารเที่ยงกันนะคะ อาหารร้านบุฟเฟ่กันตรงนี้ นี่คือบริเวณด้านในนะคะ คือด้านในนะคะมีน้ำตรงน้ำตกด้วย แต่ตรงนี้เขามีโชว์ด้วย แต่ว่าวันนี้ไม่มีโชว์ นี่คือบริเวณด้านในของ Fish Eye นะคะ ทุกคน โอ้กล้วยตานีต้นใหญ่มากต้นนี้ นี่คือ salad bar นะคะ นี่คือ salad bar อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ soup of the day. What's that? This one corn soup, right? Soup of the day. เออ แล้วนี่คืออะไร local style เอา pancit โอ้ นี่เปิดซะเลย soup of pancit ในต่างซีน่าอร่อยไหม Pancit pancit เขาใช้เส้นของนี่เหรอ เส้นแบบนี้ อืมอะไรบ้างที่ที่ Wow, looks good. What's that, the one? This one fried chicken. What's that? How you read this one, John?
Deviled chicken.
Level chicken. อ๋อ level chicken French fries อืม French fry ได้อะไรบ้างแล้ว
อยากจะได้ถ้วยอ่ะ
ถ้วยมี อันนี้คือพิซซ่านะคะ อืม พิซซ่า อันนี้คือ slice beef. This one you want beef, baby? This one, that's a slice of beef. Yeah.
อันนี้ this one vegetable garlic ผัดผักใส่กับ garlic หรือกระเทียม อันนี้ gravy แล้วก็นี่คือ white rice นะคะ อาหารอาหารร้านของวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็จะมีเป็นบุฟเฟ่ให้เราแบบนี้ให้เราตักเอาได้เลย นี่ก็จะเป็นประมาณอาหารของเรานะคะ ตักมาแล้วนี่
น่าอร่อยมาก
กินข้าวมากินร้านกันนะคะ ตอนนี้ไปเที่ยวมาแล้วเราก็จะมากินร้านกัน
King may help you?
อืมนี่ไก่ ไก่เขา ทำกับซอส
Too much dog?
อืมโอเคค่ะ
Many Aussie and uh,
อืม
you can you tell me how much you weigh or too much?
อืมไก่ใส่ซอส อันนี้คือปลา
Thirty-five pounds. So so right now I do have next available. It will be on August twenty-first.
อืม
Long name here.
ทานข้าวเลยใช้ได้กินปลาชอบกินปลามากกินปลา
I wonder how
Cold noodle กัน อันนี้จะเป็น cold noodle นะคะทุกคน
After you finish this one.
นี่ มาลองกัน
Yeah, after you finish this one.
อืมอร่อยใช้ได้ cold noodle เขาเรียก cold noodle Yes, thank you. อืมเรากินไปก็จะมีคนมาเก็บจานไปนะคะทุกคน อืม <coughs> อืม cold noodle นี้อืม cold noodle หมายถึงอ่าขนมจีนเย็น <laughs> ขนมจีนเย็น ที่เขาแช่กับน้ำแข็งอ่ะ แล้วก็จะมีซอสของญี่ปุ่นใส่ แล้วก็มีหอมให้เราใส่ แล้วก็มีอ่าที่มันฉุนๆอ่ะ ทุกคน อันนี้คือ soup of the day vegetable soup เขามีใส่มะละกอด้วย มีมะละกอ มีไข่ มีสาหร่าย แล้วก็มีแครอทก็มีหนังไก่ด้วยนี่เราก็จะมาลองกันนะคะ นี่อืมโอเคนะ หอมดีอืมอืม
Yes.
มาแซ่บๆด้วยกันที่เกาะกวมเมกา
So I'm sorry, you gonna
You take beer?
uh, confirm or cancel?
S T Bye.
No, like cancel, right?
หลานสาวมาด้วยหลานน้อยมาด้วยวันนี้
Okay, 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 okay. I'm sorry. Okay, thank you.
ไปค่ะทุกคน แล้วก็ทานอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว Thank you บ๊ายบายโอเคค่ะสำหรับทริปทริปนี้นะคะ ทุกคนเราก็กินข้าวอิ่มเราไปเที่ยวมาดูหน้า <laughs> ตากแดดมาก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็พาทุกคนไปเที่ยวเนาะดู dolphin ล่องเรือกลางทะเลที่เกาะกวมเมริกา แล้วก็ดูปลาใต้น้ำแล้วก็มาทานอาหารร้านที่นี่นะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายมะลิด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ bye เจอกันคลิปหน้าค่ะ bye เดินทางกลับบ้านกันเลยนะคะ อืม